สวัสดีค่ะ FC วันนี้เรามาแคะข้าวเกรียบปากหม้อกันค่ะ
เอามาให้กูตรงไหนแล้วไปย้อนหน่อยยาตาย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 
ฮะ แข็งไปเลย ไปได้ไหม แต่แป้งแข็งไปหน่อย หนาไปสิ เวลากินแข็งไหม มันหนาไปใช่ไหม นี่ค่ะ เสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เราขายกระทงละ500เยนค่ะ กล่องละ500เยน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจวันด้วยค่ะ กดติดตามด้วยค่ะ พี่ตะวันสวัสดี FC นะคะ
อ๋อก็
เต็มปาก
มันต้องยกมือ
ใครตำส้มตำ ส้มตำมะละกอเหลืองๆค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
สุดยอด
ดู นี่
กรอบ
เจ๊ตะวันตำเองนะคะนี่
เหลืองแต่กรอบนะคะ
เจ๊วานกินไม่ได้หรอกค่ะ มันต้องเผ็ด เจ๊วานนี่กุ้ยช่ายทำ
เอาจะมาเผ็ดเหรอ
กินไปแล้ว
วันชอบกินเผ็ดเหรอ
ฮะหนูไม่กินหนูกินเผ็ดที่ไหนนะ
อืม
เออกรอบดีว่ะ
กิน
ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาถึง
มะละกอสุกมาใหม่ๆนะคะ มาจากไอ้มาจากไหนวง
ไม่แล้วก็มา
โอกินาวะ
ไม่แล้วก็มา
โอกินาวะค่ะดูสิคะ
จำได้
สวย เหลือแค่เดียวเลยเหลือกี่ลูก 1 2 3
อืมตอนนั้นเขาก็สั่งได้นะ
สั่งได้ค่ะเหลืออีก3ลูก
ทั้งหมดละห้าหมด
อ่ะเนี่ยเลย
อืม
หมดนี่เลยค่ะมะละกอ เหลืองๆค่ะ เอาถุงนะพี่ตะวันเอาหมดเลย พี่ตะวันซื้อไปแล้วนะคะถุงหนึ่ง
สั่งลูกแล้ว
กด
อืมอืม ขึ้นไปแล้ว
นี่ไง ไส้กุ้ยช่ายเจ๊แคะเมื่อกี้
ส้มตำตะวันอร่อยไปได้นะ
เออ
ส้มตำอร่อยมากจนที่ผมตาย
อืมติดคอ